ข้อที่ ห้า ครับ ข้อที่ ห้า เป็นเรื่องของน้ำหนักแล้วกัน
น้ำหนัก
คือพอพูดถึงเนี่ยเอ่อสุดท้ายแล้วก็ต้องบอกว่าเห็นอย่างนี้เขาอัดแน่นมาอย่างนี้ น้ำหนักไม่ได้เพิ่ม
เท่าเดิมเลย
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเซอันนี้คีย์เป็น
น้ำหนัก
semi weight แต่น้ำหนักเท่าเดิม
ใช่ ใช่ ก็คือคีย์ดีขึ้นอ่ะปุ่มต่างๆ
ทำได้ไง
เยอะขึ้นนั่นนี่นี่นั่นขึ้น แต่น้ำหนักเขาเท่าเดิม
เฮ้ย
พกง่ายเหมือนเดิม เราไม่ต้องกังวลเลยครับเรื่องของน้ำหนัก สมมุติเรามี MODX เจ็ด Plus สมมุตินะ เราอยากเปลี่ยนเป็น MODX เอ็ม เจ็ด มันมันแน่นอนว่ากระเป๋าอาจจะต้องเปลี่ยนเพราะว่าขนาดมันเล็กลง แต่น้ำหนักเท่าเท่าเดิม
ด้วยความที่มันคีย์ใหม่เนาะแล้วทำน้ำหนักได้ดีขึ้นอ่ะ คือจริงๆแล้วน้ำหนักมันควรจะเพิ่มขึ้น แต่กลายว่าเขาอะเฉลี่ย เฉลี่ยแบบอาจจะป้านตรงนั้นออกนี้ออกทำให้น้ำหนักมันเท่าเดิมถูกต้องไหม
ใช่ครับ น้ำหนักก็จะเท่าเดิมเลยก็จะเบานะผมลองยกหูเบามากอะเบามากแล้วก็คีย์ใหม่ก็อาจจะเพิ่มตัวมันอาจจะเพิ่มเซ็นเซอร์อะไรนิดหน่อย แต่ feeling อะไรก็คือดีกว่าเดิม
คือสำหรับใครอะที่กังวลเรื่องน้ำหนักประมาณว่าโอ้โหเพิ่มอันนู้นนี่นั่นมันหนักแน่เลย ไม่ต้องกังวลเลยคือเท่าเท่าเดิมเลย
ใช่ซึ่งปกติมันเบาอยู่แล้วนะเฮ้ยมันเป็นตัวเบาก็คือเป็นตอบโจทย์ตัวเบา ก็ยังเบาเหมือนเดิม
ก็ยังเบาเหมือนเดิม
ใช่สำหรับเอ่อการเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะประมาณนี้
อ่าคือหืมฟังมาแล้วมันแบบอร่อยมากเลยอะ
เออ พูดตรงๆนะ
ตอนเนี้ย
พูดตรงๆว่ามันมันไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนตอนที่ผมเคยรีวิวตัว MODX Plus ไป ตัวนี้มันเป็น MODX M ไอตอน MODX Plus อ่ะมันเป็น minor change
อืมนี่คือ major change
ถูกต้องครับนี่คือ major change สำหรับคีย์บอร์ดระดับกลาง